ที่จะ เป็นตัวบ่งชี้ว่า คุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ยนะครับนั่นคือการรักษาเสถียรภาพพรรคร่วมรัฐบาลนะครับตอนนี้ถือว่าเข้มแข็งไหมเสียงอะ
ครับ พรรคร่วมครับ เข้มแข็งมากครับ 320 นะครับ323 เสียงนะครับ
323 นี่323คือทางการนะ
ทางการ <laughs> ยังมีอีกนะ
ยังมีอีกซ่อนๆอยู่วันก่อนผู้กองบอก8เหรอ
ครับ มาอีก 8 <laughs> นะฮะฝ่ายค้านก็จะลดลงไปอีกนะครับ
มาอีก8 ก็นั่นแหละครับพออย่างนี้เนี่ยคือเอากลมๆว่า330อ่ะ
ครับ
330เนี่ยครับถือว่าเข้มแข็งมากแต่ปัญหาคือมีเอกภาพไหม
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยเหมือนยังพูดคนละคีย์กันอยู่นะครับ
ครับ ก็ไปดูครม.ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
ในชาร์ตนี้ พี่ก๊อฟคิดว่ามันเป็นอะไรนะวงออเคสตราที่ประสานเสียงหรือเสียงไม่ประสาน
ยังเสียงยังไม่ค่อยประสานกันนะผมว่านะฮะ
เสียงไม่ประสานเพราะ ในทางการเมืองอ่ะมันประสานไม่ได้ในถ้าเป็นพรรครัฐบาลผสมพรรคร่วมเพราะทุกคนอยากจะช่วงชิงการนำ
ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความยากของคุณอุ๊งอิ๊งเพราะมันแตกต่างจากยุคคุณทักษิณคือคุณทักษิณเนี่ยเขา
ใช่ เขาพรรคเดียว
มาเบ็ดเสร็จเลย
ถึงแม้ว่าจะไม่เกินนะแต่มันปริ่มๆที่จะเกิน
นะครับ ครับ ใช่ครับ
พรรคไหนเข้ามาร่วมก็ต้องยอมหมด
ต้องยอมทุกอย่าง
ยอมหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยต้องบอกว่าด้วย ลักษณะการเมืองปกตินะพรรคร่วมรัฐบาลเขาจะช่วงชิงการนำในหลายเรื่อง
ครับ
เราจะเห็นโดยเฉพาะพรรคอันดับสอง
ครับ
ของรัฐบาลซึ่งไม่ได้บอกว่าเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะแต่หมายถึงว่าทุกยุคทุกสมัย
ครับ ใช่ครับพรรคอันดับสองเนี่ยจะมีปัญหาตลอดนะครับ
ถูกไหม เขาปัญหาเรื่อย
<laughs>
เขาอยากจะเป็นซึ่งเขาต้องวางแผนนะคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองอยากเป็นนายกไหม
ครับ ต้องอยากเป็นนะครับ
เพราะนั้นก็ต้องวางแผนเติบโตเป็นรัฐมนตรีแล้วเป็นรองนายกแล้ว
ครับ
โอกาสเดียวที่จะเป็นนายกคือต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้องได้คะแนนนิยมใช่ไหม
ครับ
อีกอันหนึ่งตอนนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเดินไปน็อกเอาท์ได้คือการสู้กับเกมนิติสงครามนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็
ซึ่งยังไม่จบนะครับคือยังมีอยู่นะครับแล้วก็คำร้องที่ยังค้างอยู่เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกคือนับรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ20คำร้องแล้วนะครับ
ครับ และการอะไรนะก็บอกว่าการกดสวิตช์จากบ้านป่า
ครับ
นะเพราะว่าบ้านป่าถูกถีบออกจากการพรรคร่วมรัฐบาลเขาเอาคืนไหม
ครับ เอาคืนแน่ครับ
เพราะฉะนั้นไปดูเกมเอาคืนของบ้านป่าเขาทำอะไรบ้างครับ
ครับนะครับมีการตอนนั้นก็เปิดตัวเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็พยายามจะแย่งซีนในวันที่ครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดวอนิติสงครามตั้งคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ครับ ครับ
นะครับเป็นหัวหอกนะครับแต่ตอนนี้คือผลงานก็ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เครือข่ายในองค์กรอิสระรับคำร้องเพื่อไปจัดการต่อ
ครับ แต่องค์กรอิสระก็ร่อยหรอแล้วนะ
นะครับ ตอนนี้เริ่มร่อยหรอครับ
ต้องร่อยหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นที่เราเคยพูดมาตลอดนะครับว่าตอนนี้มันมีกับระเบิดเยอะแยะที่บ้านป่าบ้างหรือนักร้องสายบ้านป่านะไปร้องเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
หลายคดีตอนนี้14คดีมั้ง
14ครับ
14ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีคณะนิติชน
นิติชนนี่ก็ไปยื่นหลาย
ยื่นหลายอันนะคุณเลืองไกรก็ยื่นเยอะนะครับก็ดูนะฮะ
อันมากนะครับ ก็เยอะเลย นะครับ ครับแล้วก็คุณสนธิยาสวัสดี
ครับ
นะครับ คุณ ธีรยุทธสุวรรณเกษรอะไรพวกนี้นะครับไปกันหมด
ครับแล้วก็นี่ดูรัฐมนตรีที่ถูกตรวจสอบนะถูกยื่นตรวจสอบนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ตรวจสอบคุณอุ๊งอิ๊งก็ตรวจสอบรัฐมนตรีแล้วก็จะโยงไปที่คุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ครับ พอตอนนี้โยงเรื่องจริยธรรมได้หมดนะครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
และจนกระทั่งต้องมีการเปลี่ยนตัวใช่ไหม
ครับใช่ครับ
บางคนที่นั่นนะครับคุณธรรมนัสก็ต้องเปลี่ยนให้คุณนฤมล
ครับ
ขึ้นมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแทน
แล้วก็คุณอัคราพรหมเผ่าเอาน้องเข้ามานะครับ
ใช่ไหม กับคุณซาบิดานะชัยเศรษฐ์เนี่ยก็มาแทน
ครับ คุณพ่อคุณชาดาไทเศษนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
คุณพ่อชัยเศรษฐ์ นะครับก็นิติสงคราม
ครับ
ยังเป็นประเด็นที่หลายๆอันเนี่ยจะเห็นว่านายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ
ก็กลัวนะ
อืม
ไม่กล้าตั้ง
ครับ
รัฐมนตรีหรือเลขารัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งข้าราชการ
ใช่ครับ
ต้อง ไปสั่งตรวจสอบประวัติใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ใช้องค์กรตรวจสอบถึง15หน่วยงานนะฮะโอ้
และ ครับในการนั้นนะ
ครับ
และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะบอกความเข้มแข็งของรัฐบาลอยู่นานไม่นานเนี่ยนะครับ
ครับ
คือการจัดทัพข้าราชการ
ข้าราชการครับ
ซึ่งต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากว่า เกิดการรัฐประหารตั้งแต่ปี 2557 จนเกิดการเลือกตั้งและก็เปลี่ยนรัฐบาลปี 2566 เนี่ย
ครับ
กี่ปี
9 ปี
9 ปีแปลว่าแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
ประจำเนี่ย 18 คน
อืมใช่ครับ
เพราะมันมีโยกย้ายประจำปีกับโยกย้ายกลางปีใช่ไหม
ใช่ครับ18 ครั้ง
18 ครั้งไม่นับโยกย้ายนอกฤดู
ครับซึ่งมีอีกนะครับเพราะว่าตอนเขาเป็นคสช.เนี่ยเขาย้ายอะไรก็ได้นะตอนนั้นนะ
มีอีก การจัดทัพข้าราชการครั้งเดียว
ครับ ครับ
ไม่เป็นผล
อืม
เพราะข้าราชการต้องผมบอกในรายการ3 บก.พี่วีถามว่าโอ้ตอนนี้ครอบคลุมไปถึงซีไหนผมบอก C6
ครับ
C6
ลงไปลึกขนาดนั้นเลย
ลงอ้าว เขาอยู่มา10มา9 ปีอ่ะ
ครับ
จัดทัพ18 หนน่ะ
ครับ
นายทหารเนี่ย
อืม
พี่ก๊อฟคิดว่าถึงระดับไหน
ในพันเลยครับ
พันตรี
อืมลงไปถึงขนาดนั้นเลย
ลงไปถึงพันตรี
ครับอืม
นะตำรวจเนี่ยอย่างน้อยก็พันโทสารวัตร
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทัพข้าราชการเนี่ยครับก็เลยเป็นเรื่องสำคัญตอนนี้ ที่เขาสังเกตกันมากที่สุดคือความมั่นคง
ครับ
ตอนนี้ก็กองทัพประกาศไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับประกาศไปแล้วครับก็จบไปแล้วก็คือบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะครับมาเป็นผบ.ทบ.แต่ที่จับตาคือบุรพาพยัคฆ์กับ
ครับ ครับ ครับ
ฐานเสือราชินีที่ฟื้นขึ้นมาคุมกำลังหลักในกองทัพภาคที่1ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับแต่ก็เป็นบุรพาพยัคฆ์
ไม่ใช่สายบ้านป่าเป็นสายลุงตู่เป็นหลักนะครับ
ไม่ใช่สายบ้านป่า เป็นสายนอกบ้านป่า
ครับ
นะครับต้องบอกนะเพราะว่ามันมีการเขาบอกว่าเพื่อไทยเองก็ไปสมยอมอำนาจหรือหัว
ครับ อืม
เพื่อที่รักษาความมั่นคงของตัวเองด้วยและก็ได้จัดทัพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
นะครับ ก็ตอนนี้สังเกตแม่ทัพต่างๆนะที่เป็นนายทหารฝ่ายบู๊เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ไปเป็นครูหมด
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ผบ.พลนะครับหลักๆในกองทัพภาคที่1เนี่ย
ครับ
4-5 กองพลเนี่ยไปอยู่สายการศึกษานะครับกรม
ครับ ครับ
ยุทธศึกษาบ้างโรงเรียนนายร้อยจปรบ้างนะครับ
อันนี้ก็จะเห็นว่านี่เป็นการลื้อ
ครับ
กำลังหลักนะใหม่เพราะว่าเอาว่ากำลังหลักในระดับที่จะทำรัฐประหารเนี่ยคือพลตรีกับพันเอกนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่คุมกำลังหลักเนี่ยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือผบ.พันผบ.พลนะครับ
ถ้านายพลสั่งพลเอกสั่งแล้วก็ไม่ทำอ่ะ ก็ไม่ไปสตาร์ทรถถังไม่ติด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ก็ต้องบอกนะครับก็ทอ
ครับ
ทรก็เป็นอีกกองบัญชาการหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ที่บอกว่ามีการโอ้โห
แหวกม่านประเพณีนะครับ
ทะเลาะกัน
นะครับบิ๊กแมวขึ้นมาเป็น
ครับ
ผบ.ทรนะครับพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์นะครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่านอกจากนี้
ไปดูตำรวจที่เป็นไฮไลท์ครับ
ตำรวจเนี่ยซึ่ง ตอนนี้ตั้ง บิ๊กต่าย
ครับเป็นรักษาการ
รักษาราชการแทนนะไปก่อนเพราะว่ายังตั้งอะไรนายตำรวจไม่ได้เนื่องจากว่ากฎกตล
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งมี ผลบังคับใช้เนี่ย6หลัง 6 ตุลา
ตุลาเนี่ยนะครับ เดือนตุลาเนี่ยครับก็ถึงจะเริ่มใช้ได้นะครับ
ครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าแปะข้างฝาไว้แล้ว
ครับ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยเป็นผบ.ตร.ค่อนข้างแน่
ครับ
มีใครแข่งไหม
ไม่มีแล้วครับ <laughs> นะฮะก็คือคู่แข่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีสามคนนะครับที่เราขึ้นจอให้ดูเนี่ยนะครับก็บิ๊กต่ายเขาอาวุโสอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกสองท่านเนี่ยก็คืออาจจะมี
ไม่มีแล้วนะ ครับ อาจอยู่ในคนละอำนาจคนละขั้ว
ใช่ครับมีประเด็นที่อาจจะไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ
อยู่คนละขั้วแล้วก็
ครับ
ไม่เอาเขาไม่เอานะ
ครับครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะ เร็วๆนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือพอ
พี่กอล์ฟวิเคราะห์ว่ามี6เหตุผลที่บิ๊กต่ายจะขึ้นเหรอ
ใช่ครับก็คือ
ยังไงครับ
ได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการแล้วก็เหมือนกับเป็นสัญญาณแล้วนะครับแล้วก็นายตำรวจที่อย่างที่พี่ช้างว่านะครับระดับรองผบ.ตรและเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยเขามีสายมาซึ่งเป็นคนละสายกับรัฐบาลชุดนี้
ครับ ใช่ใช่ ใช่นะครับก็จะเห็นนะครับ
นะครับ นะฮะ ครับ
แล้วก็นอกนั้นเนี่ยนายกเองก็ครั้งก่อนนู้นเบรกการแต่งตั้งข้าราชการประจำ
ครับ
เพราะว่าต้องจากวาระจรมาเป็นวาระเพื่อพิจารณา เพื่อไทยต้องมีเซนะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่า ผู้ว่าต้องไปบ้านบุรีรัมย์อย่างเดียว
ครับ
ต้องมาบ้านจันทร์สองล่าบ้าง
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือการปฏิบัติการที่จะจัดการกับ อะไรเขาเรียกว่าเครือข่ายขุมกำลังต่างๆนะครับที่
ครับ
จะเข้ามานะครับ
เพราะว่าประเทศเรานี่ต้องยอมรับว่าข้าราชการเป็นคนขับเคลื่อน
ใช่ใช่ใช่นะครับ
นโยบายทั้งหมด